คำกล่าวถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพลเรือน คณะคุณครู นักเรียน และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกัน ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสมหามงคลสมัย ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันเป็นวาระสำคัญยิ่งของชาวไทยทั้งชาติ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงประสงค์นิกร นับแต่ทรงครองสิริราชสมบัติ เป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงงานหนัก อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทัพ เพื่อบรรเทาทุกข์ของเหล่าอาณาประชาราษฎร์ ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต นำประสบนิกรทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระมหากษัตริย์ ทุกพระองค์ได้โปรดดลบันดาลอภิบาล ประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรขจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่ประสบนิกรชาวไทย ตลอดจิรัฐิติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ เอามาโนและศีลาการ โนภภูมิบาทพุญญาดิเล เอ บรมบาจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศีลาพ่อพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวฤหะลือไทย ดุจทาวายชัย ชัยโย
สมดถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้างหน้าปฏิบัติ ครับขอขอบคุณนะครับท่านชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นะประธานในพิธีนะครับได้ ให้เกียรติเป็นผู้ นะครับประกอบพิธีเปิดกลวยถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสร็จสิ้นลงไปแล้ว ในขั้นตอนหนึ่งนะครับในช่วงของการประกอบพิธีเปิด นะครับหลังจากนี้เราจะนะครับหลังจากนี้อีกสักครู่นะครับนะเราจะได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย นะครับสมาทานศีล นะครับ ครับหลังจากนี้ขออนุญาตนะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านประธานพิธีครั้งหนึ่งนะครับเราจะประกอบพิธีจุดเครื่องทองน้อยเบื้องหน้ารูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล พระเดชพระคุณหลวงปู่ทองสิริมังคโล อดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร นะครับครูใหญ่นะครับพระอาจารย์ใหญ่พระวิปัสสนาจารย์ทุกคนได้ประนมมือขึ้นนะครับ นะร่วมกันนะบูชาคุณศีลคุณธรรมคุณกรรมฐาน ในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล นะหลวงปู่ทองสิริมังคโลนะครับนะอันเป็นครูบาอาจารย์สอนพระกรรมฐานแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโกศัยเจติยารักษ์นะรองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง นะครับเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแพร่แห่งที่สอง นะครับวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงแห่งนี้นะครับ ครับหลังจากนี้เราจะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับหลังจากนี้นะครับเราทุกท่านนะครับขออนุญาตขอโอกาสท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้พบปะนะครับผู้เข้าร่วมโครงการเรียนเชิญทุกท่านได้กลับที่นั่งที่รับรองตามเดิมก่อนนะครับ
ว่ากำลังนั่งอยู่สวดมนต์ซะจบก่อน <coughs> ครับ Good morning teacher and student ไหนใครโรงเรียนอะไรมั่งนะ หนึ่ง บ้านไร่หลวง อ๋อปีกนู้น สาธิตโหยาวขนาดนั้นเลยเหรอ สาธิตสาธิตเชตวันเย้ โรงเรียนเมืองแพร่โอ้ อีกโรงแหละ แม่ลาย อยู่แถวนี้ เวลาอยู่กับพระก็สงบเสงี่ยมถูกต้องสง่างามถูกต้อง เวลาเจอหน้าแว่นๆเนี่ยนะเจอหน้ากันเนี่ยให้เรียกเฮีย ห้ามเรียกลุง เรียกลุงนี่โกรธเลย เจอหน้าเรียกเฮีย ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม โอ้โหข้างหลังนี่หางออกเลยเว้ย โอ้ยพูดจีนไม่ชัดพูดจีนไม่เป็นเฮียแปลว่า brother brother เฮียแปลว่าบัง เฮียแปลว่าพี่ชาย พูดจีนไม่ชัดเฮียโอ้หางโผล่เลย สั้นๆเฮียเฮีย หนึ่งสองสาม เออเจอหน้ากันเรียกเฮีย อย่าเรียกลุงอย่าเรียกท่านไม่เอาไม่ชอบ เวลาทักทายนักเรียนเนี่ยสอนอยู่เรื่องเดียวเลยสอนคำเดียวเลย เป็นคนดี โอ้แล้วเป็นคนดีเป็นยังไงง่ายๆลูก เป็นคนดีคือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แค่นี้แหละคนดี ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นแหละคนดีละจบตื่นมาตอนเช้าเก็บที่นอนกินข้าวเสร็จเก็บจานล้างจาน อยู่บ้านเก็บผ้า งานการอะไรช่วยเขาทำไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นแหละคนดี สมมุตินะมีโต๊ะกับมีเก้าอี้นึกออกนะมีโต๊ะกับเก้าอี้พอเวลาลุกจากเก้าอี้ต้องเอาเก้าอี้เก็บเข้าไปใต้โต๊ะ เพราะว่าคนเดินต่อมาจะได้ไม่เตะเก้าอี้เดี๋ยวขาเจ็บเลือด